และรางวัล Influencers Best Version by APEX ได้แก่ คุณกิตติภัฎ ฤกษ์อุโฆษณ์ครับ ยินดีด้วย เชิญเลยครับ รับรางวัลนี้เลยนะฮะ Influencers Best Version
และทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับคุณกันกิติพัฒน์นะฮะผู้ที่รับรางวัลในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 ครับผมต้อนรับคุณกันด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับเรียกน้องกันได้ไหม
สวัสดีครับ ได้เลยครับ
น้องกันรับรางวัลในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเราครั้งที่ 20 รางวัลมีชื่อว่าอะไรนะฮะ
ครับผม Influencer Best Version by APEX ครับ
ว้าว Best Version by APEX มูลค่าที่รางวัลที่ได้รับมาก็คือทราบมา1 ล้านบาทเลย
1 ล้านบาทครับ
ความรู้สึกณตอนนั้นหลังจากประกาศรางวัลปุ๊บแน่นอนว่าน่าจะมีหลายคนที่เข้าชิงกับเรา
อ่า
มันเป็นยังไงมันต้องใจฟูขนาดไหน
จริงๆรู้สึกตื่นเต้น
อ่า
มากๆ คือเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเราไงครับ
เออเออเออ
ใช่ แล้วที่ตื่นเต้นกว่านั้นก็คือเราเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้
ฮะ
ตอนที่เขาประกาศรางวัลออกมาแล้วกันแบบเดินขึ้นไปบนเวทีคมชัดลึกอวอร์ดแล้วแบบว่าดาราเต็มเลยแล้วแบบขึ้นไปยังแบบคิดในใจแบบ
เออ อืมอืม เออ ฮะ
เราคือใครวะอะไรอย่างเงี้ย
เออเอ้ย
ใช่ครับ แล้วก็รู้สึกดีมากดีใจมากๆที่ทาง
อืม
APEX เนี่ยเขาได้เล็งเห็นแล้วเขาได้เลือกเรา
อืม เออ
แล้วรู้สึกตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของเราครับผม
บอกเลยว่าหลายคนอยากจะได้รางวัลนี้มากๆเพราะมันมีเขาเรียกว่าโปรแกรมต่างๆที่จะให้เรานั้นได้
ครับ
up level ความดูดีของเราถูกไหม
อา
เออ
เป็นเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้นได้ครับตามชื่อรางวัลเลยอืม
ทุกคนต้องดีขึ้นเออแอบรู้มาว่าเราแอบไปเปิดข้อมูลดูแบบเบื้องหลัง <chuckles> ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่สามารถเปิดให้ดูได้ด้วย
อืม <chuckles> จริงๆใช่ครับจริงๆมันไม่ควรหรอก
<chuckles> อืม
ก็คือไปดูแล้วในยูทูบอะก็คือแบบ
อืม
เขาบอกว่าก่อนทำศัลยกรรมจริงๆเนี่ยไม่ควรไปดูอะไรอย่างงั้นเพื่อให้เรากลัว
เออ
ก็คือเหมือนดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ ใช่
<laughs>
ก็เลยแบบต้องนิดหนึ่งแต่พอไปดูก็นอนไม่หลับ
เออ ก็ถือว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแล้วกันนะ
อา ใช่ครับ
อืมอะหลังจากนี้เองอยากจะฝากอะไรถึงแบบเฮ้ยคนที่เขาอยากจะ up level ความดูดีแบบเราไหมเออ
อาโอเคถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจอะครับก็ยังไม่ต้องทำก็ได้เดี๋ยวดูเคสกันเป็นตัวอย่างถ้าการทำแล้วดูดีขึ้นได้คุณก็ดูดีขึ้นได้ครับ
อืม อืมพี่ฟีแอบอยากจะเห็นน้องกันในเวอร์ชั่นใหม่แล้วเดี๋ยวหลังจากที่ทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วมาคุยอีกสักรอบหนึ่ง
อา <chuckles> ได้เลยครับยินดีมากเลยครับ
เออ อะวันนี้ขอบคุณน้องกันมากเลยครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ทุกคนครับหลังจากที่น้องกันเนี่ยไปอัพหล่อมาแล้วตอนนี้เนี่ยเขานั่งอยู่กับผมแล้วทุกคนนี่บอกเลยว่าจำแทบไม่ได้เลย นี่เป็นไงล่ะอุ้ยเขาส่งสายตาลอยให้ผมด้วยอ่ะทุกคนนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีอีกครั้งครับผม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีน้องกัน
ครับ
ครับ
หนึ่งครั้งแล้วก็คุณหมอสมบูรณ์อีกครั้งคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับวันนี้น้องกันอัพหล่อจากครั้งที่แล้วก็คือแบบโห หล่อขึ้นมากจริงๆเลยฮะเดี๋ยวก่อนจะถามคุณหมอถามความรู้สึกของน้องกันก่อน
ได้เลยครับ
น้องกันครับหลังจากที่ผ่านกระบวนการแบบตอนนั้นเราคุยกันมาคือ ลุ้นเหมือนกัน ว่าจะยังไงบ้างแล้วก็ศึกษาพอสมควรตอนนี้ก็คือเป็นไงบ้างครับรีวิวหน่อย
ก็ เราอยู่กับหน้านี้มาแบบเป็น10 ปีแล้วเนาะ
ฮะ
เรารู้อยู่แล้วว่าแบบว่าจุดบกพร่องของเราเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
ครับ
แล้วหลังจากวันแรกที่เราแบบทำศัลยกรรมมาแล้วแบบว่ามันแก้จุดบกพร่องที่เราอยู่กันกับหน้าเนี้ยมาเป็น10 ปีเนี่ย
อืม
รู้สึกแบบดีมาก
อืม
รู้สึกแบบว้าวมากเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการเล็บที่เรายื่นให้กับคุณหมอเนี่ยคือออกมาแล้วแบบตรงมากเลยครับ
อืม อืม เรียกว่าเป๊ะมากอะ
ใช่ครับ
อย่างน้องเองเนี่ยหลังจากนี้ต้องยัง follow อะไรยังไงเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับโดยปกติเราจะนัดที่อย่างที่บอกฮะ1 สัปดาห์2สัปดาห์1เดือน3เดือน6เดือน1 ปี
อืม อืม อืม
จนน้องเบื่อ
<laughs> น้องกันเองเนี่ยเคสตอนแรกเลยที่มาอยากจะให้คุณหมอแบบเริ่มเล่าให้ฟังหน่อยว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างน้องมาปรึกษายังไงอย่างเงี้ยคุณหมอ
ก็ลำบากใจนิดนึงนะครับก็กังวลอยู่นิดนึงเพราะว่าจริงๆน้องกันก็หล่ออยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเรากำลังต้องนั่งคิดอยู่พักหนึ่งว่าเราจะทำยังไงให้น้องดูดีขึ้นเข้าไปอีกนะครับก็มานั่งดูจากภาพจากอะไรต่างๆนานาเราก็นั่งวิเคราะห์ทั้งหน้าเลยนะครับ
ครับ อา
มันก็เลยมาเป็น solution ว่า1คือตาน้องดูง่วงๆไปนิดนึง
อืม
แล้วก็ชั้นตาไม่เท่ากัน
ครับ
แล้วก็อันนี้คือเรื่องปรับชั้นตาแล้วก็แก้ไขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
ข้อต่อมาคือน้องมี เขาเรียกว่าเป็นแอ่งๆบริเวณใบหน้าบางจุดอันนี้ก็ใช้เติมไขมันตัวเอง
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็จะมีเรื่อง โปรไฟล์ของใบหน้าเวลาเราจะทำจมูกเนี่ยครับไม่ใช่ทำแค่จมูกนะฮะ
ครับ ครับ
เรามองโปรไฟล์หน้าด้วย
อืมทั้งหมดเลย
โปรไฟล์หน้าด้วยถ้าเกิดว่าไปดูภาพเดิมของน้องเนี่ยหน้าน้องจะเป็นแอ่งอย่างเงี้ย
ครับ
โค้งๆนิดนึงเนี่ยเราก็พยายามทำให้หน้าส่วนกลางเนี่ยมันพุ่งขึ้นมา
อืม ครับ
ไม่ใช่ทำให้จมูกพุ่งนะครับทำให้หน้าส่วนกลางพุ่งขึ้นมา
อืม
ถ้าไปกลับไปดูรูปก็จะรู้เลยว่าเราไม่ได้พยายามทำให้จมูกพุ่งจนเกินงามเพราะว่า
ครับ
น้องกันเนี่ยเป็นผู้ชาย
ครับ
ผู้ชายก็ต้องดูจมูกแมนๆใช่ไหมครับประมาณนั้น
อืม อยากจะฝากอะไรถึงแบบคนที่เฮ้ยอยากจะเดินทางกำลังตัดสินใจหาสถานที่สถานที่หนึ่งเพื่อที่จะให้ตัวเองดูดีแบบน้องกันอืมหน่อยไหมครับ
จริงๆเคสน้องกันเนี่ยไม่ได้ยากนะครับหมายถึงว่าแต่ต้องมองภาพให้เป็น
อืม
ว่าภาพโดยรวมทั้งหมดจะเป็นยังไงน้องกันก็คงไม่น่าจะต้องการหน้าหวานมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับต้องดูแมนๆประมาณเนี้ยแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่า จริงๆการทำศัลยกรรมอะครับทำครั้งแรกเนี่ยง่ายที่สุด
ครับ
เคสแก้เนี่ยยาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าจะเลือกก็ควรจะต้องศึกษานิดนึงแล้วก็
อืม
จะทำอะไรต้องมั่นใจ ประมาณนี้
เนี่ย น้องกันเองแหละครับอยากจะฝากบอกอะไรถึงกับคนที่กำลังชมอยู่บ้างว่าเฮ้ยเราเนี่ยหลังจากที่ ดูแลตัวเองมาแล้วมันดีแบบนี้นะเออ
จริงๆแล้วถ้าอยากจะฝากบอกนะครับ การทำศัลยกรรมเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงเนาะ
ครับ
แล้วก็การทำศัลยกรรมแบบสมมุติว่าเราจะทำครั้งหนึ่งเนี่ยเราคงไม่อยากมีครั้งที่2ครั้งที่3อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับซึ่งการเข้ามาคุยกับคุณหมอก่อนหรือว่าการศึกษามาก่อนเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือมาคุยกับคุณหมอให้แบบเราเห็นภาพเดียวกันว่าเราต้องการแบบนี้แล้วคุณหมอก็เห็นภาพแบบนี้แล้วทำออกมามันก็จะตรงตามที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะทำศัลยกรรมนะครับอยากให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนจะดีที่สุดครับ
ใช่
อ่ะวันนี้ถือว่านี่คือเป็นเคสตัวอย่างที่นำมาบอกกันแล้วก็เห็นจริงดูแลดีแบบนี้ คนไหนอยากจะ ได้ศัลยกรรมดีๆ แล้วก็ดูดีแบบน้องกันฮะแวะมาเลยครับที่ APEX วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะฮะ
คร
ขอบคุณคัรับผมขอบคุณครับ
บขอบคุณมากครับขอบคุณครับ